Work it, make it, do it, makes us
สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ พูดว่าวันศุกร์เอ่อ สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด แต่จริงๆแล้วผมอัดวันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะครับ ดองคลิปไว้ สาม วันครับผมขี้เกียจปล่อยครับ <laughs> อ่ะ ก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ Xcrosz Cast Gaming ด้วยนะครับผมอยู่กับผม xcrosz นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับครอบครัวบลาบลาหรือว่าบลาบลาแฟมิลี่นั่นเองเฮ้ยบรรยากาศตอนนี้หนาวมากนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมที่ผ่านที่ที่พวกคุณผ่านมาเนี่ยยังอากาศหนาวอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตอีกสามวันมันจะหนาวแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้ <coughs> ผมต้อง ผมว่าผมเล่นนะฮะแล้วก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับผม ทีโน่ทีโน่ตอนนี้นายปวดขี้ว่ะนายต้องไปขี้แล้วทีโน่ มันเล่นเกมทั้งวันเลยเนี่ยเหมือน เห <laughs> มือนคนแคสเลย เฮ้ย แอบเข้ามาเล่นเกมห้องลูกได้ไง แล้วโทนี่กลับบ้านยัง เฮ้ย โทนี่ตีสองอะตีสองหรือบ่ายสองกันแน่เนี่ยตีสองหรือบ่ายสองวะ สงสัยจะบ่ายสองนะครับ อ๋อโอเคบ่ายสองบ่ายสองโอเค แต่ทำไมฟ้ามันมืดผิดปกติปะวะ กลับบ้านเร็ว อ๋อบ่ายสามแล้วครับบ่ายสามเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับเวลาก่อนงงงงงงนาฬิกาโอเค และโทนี่ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับรถนักเรียนมารับนะอ้าวขับจักรยานกลับบ้านเองนี่หว่าอ้าวโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งมีจักรยานสำหรับเด็กด้วย อ๋อมีจักรยานด้วยนี่ แบบอย่างเยาวชนที่ดี เฮ้ย โทนี่นายยอมเหรอเขาว่านายเป็นเคอะ โทนี่เขาแอบกระซิบกับผมมาแล้วครับว่าเขาชอบผู้หญิงนะเขาไม่ได้ชอบผู้ชายนะเสียใจด้วยสาววายทั้งหลายนะ <laughs> อ้าวถึงหน้าบ้านแล้วเฮ้ยไอติมมาแม่ขอตังค์ซื้อไอติมหน่อยซื้อไอติมเร็วเฮ้ยอะไรอ่ะหิวเหรองานเข้าแล้วเฮ้ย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 ม้าจะตายเอาเฮ้ยม้าจะตายเอาม้าไม่กินเหรอกินฟางดิไหวปะเนี่ยม้าเออซื้ออะไรก็ซื้อไปเถอะม้าไหวปะเนี่ยม้าไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะดูแลสัตว์เลี้ยงยากว่ะจริงๆนะเว้ยไปกินข้าวก่อนไปกินฟางก่อนเร็วๆเร็วๆกระหายน้ำด้วยเหรอน้ำกูว่าเติมให้แล้วนี่ไงเออแล้วก็ไปดื่มน้ำทำไมจะต้องให้กูดูแลด้วยเป็นม้าแล้วต้องให้กูดูแลใช่ไหมเนี่ยฮะเฮ้ยทีโน่นายต้องไปคุยกับม้าบ้างแล้วแหละใส่อานแก้ไขอานความรักป้อนอาหารไปลูบคอมันหน่อยดิ ดูเหมือนมันจะเหงาเงานะโทนี่ เอ้ยทีโน่โอ้ยชอบเรียกชื่อสลับกันระหว่างพ่อกับลูกนะ อ้าวไปไหนอีกอะฮะ มึงโทนี่ มึงมาทำการบ้านอะไรตัว โทนี่ มาทำการบ้านอะไรตรงนี้มึงคึกเหรอ อ๋อเปลี่ยนบรรยากาศครับเขาอยากทำการบ้านนอกสถานที่ครับเปลี่ยนบรรยากาศครับเอ้ยโทนี่ที่บ้านก็มีโต๊ะดีๆให้ทำ ทำไมนายจะต้องมาทำการบ้านที่นี่พ่อเปิดเพลงเสียงดังเหรอแล้วนายนายไม่บอกเราเราจะให้พ่อปิดวิทยุให้อ๋อไม่มีอารมณ์ทำการบ้านครับชอบเปลี่ยนบรรยากาศ นี่ธรรมชาติธรรมชาติไงมานั่งทำการบ้านที่นี่อ๋อเด็กขยันชาติเจริญ <laughs> แฟรี่ออกกำลังกายอีกแล้วฟิตอีกแล้วเฮ้ย เมียฟิตอีกแล้วว่ะไปดูม้าหน่อยดิม้าเป็นไงบ้างดื่มน้ำหน่อยเร็ว ม้าเนี่ยนะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อก่อน ชื่อว่าแบะแบะเดีย นะครับ อ่า นั่นแหละนามสกุลเดิมแบะแบะบลาบลาดื่มน้ำสักหน่อยม้านี่ก็หายน้ำด้วยนะครับน้ำมีให้ดื่มก็ไม่ดื่มเต็มที่เลยแบะแบะแวะไปดูโทนี่หน่อยดิ ทำการบ้านเสร็จยัง ออกมาทำการบ้านสักไก่ <laughs> เฮ้ยตัวเหม็นแล้วไปอาบน้ำ โอ้เหม็นเขียวแล้วเนี่ยพอแล้วเออโถ่เอ้ยนี่มายังเนี่ยจ่ายบินโอเคม้าไหวยังคุยกับม้าก่อนไม่เป็นไรไอ้เชี่ยตรงนี้แม่งบั๊กอะไรวะพูดคุยกับม้าหน่อยดิ ม้าไม่ต้องกินน้ำแล้วเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะตกใจโทนี่ กลับบ้านได้แล้วลูกมันเย็นแล้วเฮ้ยจะนั่งทำการบ้านตรงนี้ตลอดชีวิตเลยไงวะบ้าไปแล้วกลับมากลับมาจ่ายบินก่อน กลับบ้านได้แล้วไหนดูสิคุยกับม้าหน่อยสิ เออนั่นแหละให้ความรักมันบ้าง ให้ความรักมันบ้างเซ่เอาม้ามาเลี้ยงแล้วนะลูกนี้ไม่ได้เอาม้ามาเลี้ยงเลยแม่งดูแลยากยากนะเอ้ยว่าไงลูกน้อย นี่ทำอะไรอ่ะจูบม้าเหรอ What the fuck เฮ้ยจะจูบม้าจริงเหรอ อ๋อม้ามันอยากจูบครับ เอาเอาเอาเห็นป่ะมึงไม่ให้มันจูบมันก็คึกเลยเป็นไงเป็นไงโถ่เอ้ย โอ้ยอมยอมม้าไปหน่อยเหอะเฮ้ยวันนี้วันเกิดของทีโน่นี่หว่าทำไมมาเกิดวันนี้ได้วะทีโน่ เปิดเพลงอีกแล้วเหรอ อ๋อแก่ขึ้น ม้าชีโอ้โหสุขสันต์วันเกิด ไอ้เชี่ยแก่แก่ขึ้นอีกปีนึงเลย โอ้เฮ้ยนี่มันชาวไซโอโคตรแก่ รับไม่ได้ ทีโน่กูแก่แล้ว รับไม่ได้ โอ้ เฮ้ย แฟรี่ผัวมึงแก่ มีผัวแก่ ไอ้ห่าว่ะ โคตรแก่อะ โอ้ดูดิ โอ้ ดูรอยตีนกาดิ เจริญหัว เฮ้ยเฮ้ยโทนี่พ่อแก่ โอ้โคตรแก่บอกตรง ตอนนี้ แฟรี่ก็มาขัดแปลงแทนนะครับ แทนทีโน่นะครับที่แก่ตัวลงนะครับ แก่แล้วยังเล่นเกมอีกให้ตายเหอะอย่างนี้แหละครับเฮ้ยโทนี่ถึงเวลานอนแล้วปิดปิดเลิกดูทีวีได้แล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมาไปนอนไปนอนเลยส่วนแฟรี่บาบาก็ขัดแปลงให้ม้าอยู่นะครับตอนนี้ม้าก็มีสังคมเพิ่มขึ้นแล้วเราไม่ต้องห่วงแล้วนะครับอันว่าอันว่าทีโน่มึงว่างใช่ มึงมาจ่ายบินก่อนด่วนๆเลย กลายเป็นคนแก่ไป <laughs> น่าสงสารจุงเบย ชีวิตอมตะในโลกนี้ไม่มีสินะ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 แต่เราสามารถครับเราสามารถปรับตรงนี้ได้ครับผม เอ่ออายุขัยเนี่ยนะครับเราสามารถปิดได้นะครับผม เนี่ยปิดการใช้งาน ปิดการใช้งานอายุขัยได้นะครับ แต่ว่าไม่เอาอะครับผมชอบแบบ real life มากกว่าก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายกันบ้างแต่มาแก่เอา part สองนี้ไม่ไหวนะไม่ไหวนะทีโน่ จ่ายบิลแล้วเข้าบ้านเลยฝนตกละเอ้าเฮ้ยม้าทำอะไรอ่ะ อ๋อฝนตกฝนตกตกใจเฮ้ยม้า ใส่ม้าใส่ม้าไปในกรงก่อนม้าเป็นหวัดเอ้ยอย่าเพิ่งหลับ เร็วเอาม้าเข้ากรงก่อนเข้าไปเข้าไปเข้าไปหลับข้างใน นั่นแหละ นะครับแล้วก็ถึงเวลานอนของทีโน่แล้วนะครับทีโน่ต้องร้องเพลงนี้แล้วครับมีเมียเด็กต้องหันตัวเช็คร่างกายนะตอนนี้นายมีเมียเด็กอยู่รู้หรือเปล่าเพราะนายแก่ขึ้นหนึ่งปีเว้ย <laughs> โอเคเฮ้สวัสดีโทนี่หลับปุ๋ยเลยนะ <laughs> รู้เปล่าเขาอยากได้นายกลับบ้านกันเยอะแค่ไหน เขาอยากเอานายไปเลี้ยงที่บ้านนั่นแหละรู้เปล่า ส่วนแฟรี่กับสามีอันสุดแก่ของเขาก็ นอนหลับฝันดีนะครับดู โคตรแก่แก่แต่ก็ยังหล่อ แก่แต่ก็ยังมีไฟ ทำพูดไปนะแฟรี่นะ เดวิดเอ้ยไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดคงดีใจตายเลยมีผัวแก่ แก่ใจดีสปอร์ตกทม <laughs> อ่ะตอนนี้ครอบครัวก็ เป็นปกติสุขดีนะครับเพียงแต่ว่า <laughs> ผมยังงงกับทีโน่ไม่หายที่แก่ขึ้นได้ยังไงเนี่ยโอเค มาก็ หวังว่าคงจะไม่เป็นหวัดนะ นอนหลับปะแนปคืออะไรวะเป็นไรอะ หอนม้าหอนอ่าตอนนี้หลับกันทั้งครอบครัวแล้วครับ บรรยากาศกันหนาวหนาวเนาะ ตอนนี้วันที่สิบห้าครอบครัวก็ปกติสุขดีไม่มีอะไรเฮ้ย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 มีอะไรผมว่าคงไม่มีมนุษย์ต่างดาวมาลงจอดที่นี่อีกนะครับ และพรุ่งนี้โทนี่ก็ต้องไปโรงเรียนเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหหิวกันทั้งครอบครัวเลยว่ะ งานเข้าแล้วใครตื่นเนี่ยโทนี่ตื่นว่ะเราจะมาดูหน้าตอนตื่นกันครับดูว่าตอนตื่นเขาจะเป็นยังไงนะครับ อ้าวโอ้โห <laughs> ดูดูตาสลึมสลือ <laughs> เฮ้ สวัสดีโทนี่ตีสี่ตื่นขึ้นมาหาพ่องหาอะไรกินหน่อยเร็วอาบน้ำแล้วหาอะไรกินหน่อยดีกว่าโทนี่ ไปอาบน้ำอย่างรวดเร็ว ไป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  เราจะเข้าสู่ฉากเนี่ยครับเซ็กซี่ของโทนี่นะ เขาจะเข้าไปอาบน้ำนะ <laughs> ดูดิ ตัวโทนี่เป็นหุ่นยนต์หมดเลยเห็นปะ <laughs> เป็นไรบนอะไร หิวข้าวเหรอ หิวข้าวก็ทำอาหารดิ ไม่ ไม่ต้องกินอาหารที่เหลือ ไม่ต้องทำกับข้าวให้ครอบครัวกินแล้ว เนี่ยกินวัฟเฟิลนี่แหละไปเร็ว ไม่ต้องทำอาหาร ไม่ต้องเตรียมแพนเค้ก นั่งรอ มานั่ง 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 มานั่งเร็ว เมียจะทำอาหารให้กินแล้ว นั่ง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 อ่า มึงอย่าเพิ่งกินดิวะ แม่มึงทำอาหารอยู่ อ้าวไอ้เหี้ยหยิบกินกันใหญ่เลย หยิบกินกันใหญ่เลย เอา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 กูยอม กูยอม กินกินด้วยเหอะ กินดิ กินดิ เออ แม่อุตส่าห์ทำแล้วก็ไม่กินกัน ไปหยิบของเก่ามากินทำไมเนี่ยฮะ โอ้ย ไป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 เดี๋ยวแม่ทำกินเองคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะกินวัฟเฟิลที่เหลือ เฮ้ยโทนี่รถโรงเรียนจะมารับแล้วนะ กินให้เสร็จเร็วๆ กินอาหารยังน่ารักเลยอ่ะดูดิ กินข้าวยังน่ารักเลย <laughs> ไอ้ยะเชยหยิบไปหนึ่งจาน หยิบไปหนึ่งจาน นั่นแหละ เฮ้ยทีโน่ ทีโน่ไปไหนอ่ะ อ๋อ ให้แบะแบะออกมาครับ เฮ้ย แบะแบะมันออกมาแล้ว แล้วมึงจะไปเปิดให้มันออกมาทำไมวะ อ๋อ ป้อนอาหารรักษาก่อน โอเค รู้สึกว่าพี่แกช่วงนี้จะห่วงม้ามากกว่าเมียนะ รักม้ามากกว่าเมียอย่างเงี้ยแหละ บอกว่ารักเขาจักรยานรัก รักม้ามากกว่าเมีย ไปใช้ห้องน้ำปวดท้องซะแล้ว อ้าวฉี่ราด อีกสองชั่วโมงจะฉี่ราดครับ อ๋อตกใจ เฮ้ยหยุดเล่นเกมได้แล้ว เก็บที่นอน มา มาควบรอบบ้านอีกแล้วไม่ต้องเก็บที่นอนละ ไปโรงเรียนก่อนแล้วกัน ไปโรงเรียนดีๆนะโทนี่ ส่วนในเช่นนี้ก็ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวเดินรอบบ้านเลยครับ อะไรเนี่ย เก็บอาหารเข้าตู้เร็ว เก็บอาหารเข้าตู้เรียบร้อยนี่ครับ ส่วนชิโน่ก็ ตอนนี้ครอบครัวก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยครับ เป็นไดอารี่เล็กๆ น้อยๆ นั่นเองนะสำหรับการ cast ซีรีส์นี้นะครับผม ไม่มีกำหนดว่าจะจบเมื่อไหร่ อยากทำก็ทำ ขี้เกียจทำก็ไม่ต้องทำอะไรประมาณนั้นนะครับ เฮ้ย พระจันทร์จะเต็มดวงแล้วอ่ะ เฮ้ยสวัสดีคนแก่ <laughs> ทำอะไรดีนะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสำหรับไดอารี่รอบนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเอ่อทีโน่เปลี่ยนไปม้าได้มี skill เรียนรู้เพิ่มขึ้นนะครับแฟรี่ก็ยังเหมือนเดิมปกตินะครับ ส่วนโทนี่ก็อะไรเนี่ย The Dish Town ไม่เอาไม่รับงานแล้วบ้านรวยแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ